เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำเย็นบ่เอาเอาอย่าอย่าทุบอย่าทุบ
มีน้ำแกง
อย่าทุบมันสิแตก
ตีน้ำแกง
น้ำแข็งอิหยัง มันน้ำอิหยังเนี่ย
น้ำแกง
น้ำแข็ง มีใครเห็นน้องมาดาไหมเอาเอา แอบมาทำอะไรเนี่ย
เอาไว้ไม่พอ
แอบมาซักผ้าเหรอ ใช่ไหม
ใจ
ป้าน่าซักผ้ากับเปลี่ยน ป้าป้าไปอาบน้ำป้าพ่อสิไปอาบน้ำให้พอแล้วพอแล้วป้า พอแล้วสิไปอาบน้ำให้ป้า เกิน ฝนมันสิตกแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยปวดท้อง
เป็นอย่างคือปวดท้อง โอ้ยนี่แล้วกินน้ำนี่แล้ว มันกินแล้วมันปวดท้องเนี่ยต้องเอาให้พ่อกินด้วยเนี่ย
ปวดขี่
อีหลากินบ่ได้
ซื่อ
อิหยังก่อนปวดขี้โอ้ย มันบ่ได้เกี่ยวกับน้ำแต่ บ่ได้กินซ้ำ เฮ็ดอีหยังมาด่า ทำอะไร
นมให้อายกินไง
เอาคือบ่ใส่ขวด จักบาทเนี่ยนุ่มกล่องเนี่ย
มันสิกินบ่ล่ะมันสิหมดมันสิเทไปเฮียนได้ล่ะ
ไม่กินไม่กิน
เอาเฮ็ดเล่นอีกแล้ว นานว่าแล้วมันสิบ่กินวะ กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่ ก็ได้กินอมยิ้มแท้มาด่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาเป็นหยัง
อ๋อ
เป็นหยัง
อ๋อ
เป็นหยัง
อ๋อ
เป็นหยัง เสียบ่ เป่าลูกโป่งให้น้องมาดา มาพ่อสิเป่าให้ลูกหนึ่ง ปาด ปาดเป่าลูกโป่งให้พ่อเหรอ เป่าอีกเป่าอีก
โป่งไงแล้วก็ย่านแตก
เป่าอีก เอาอีกหน่อยหนึง พอแล้วพอแล้วมันสิแตก มันสิแตกมันสิแตกยังว่ามันสิแตก
เอาละอีหลาน เอาอัน
พอ สิกลับบ้านแล้วอย่าลักบักม่วงพ่อน้ำส้มพ่อ เอาเอาเอาลักบักม่วงไปแล้วทุกคนทำยังไงดีไปแล้วไปแล้วแล้วหนีแล้ว เอาลักบักม่วงพ่อเป็นเอา เอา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  ลุกขึ้นลุกขึ้น โอ้ยตายเลยหยัง
เอาตัวให้ดี Happy
เอา Happy Birth จังไดลอยกระทงแม่สิมา
birthday to you
Happy Birth จังได มันเป็นงานวันเกิดเด้
Happy birthday
เอา
to you.
เอาลอยเลยลอยเลย น้องมาดาลอยกระทง เอา น้องมาดาไปลี่อยู่ใส่วะ ปูปูเห็นน้องมาดาบ่ เอาคือเห็นแต่ขาวะ เอามาลี่อยู่ไหนวะเอา <laughs> มาลี่อยู่นี่ตัวเนี่ย คือมาลี่มาลี่พ่ออีหยัง เอาตื่นเหมือน น้องมาดา บ่กิน
อาจจะพูดกิน
ขี้เดียด
กินกิน กินให้เยอะ
บ่กินบ่กิน เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
ๆน้ำเย็นนะเด็ดเดไว้น้ำเย็นแต่ได้
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกินใช่ไหม
อันน้ำแดงน้ำแดงน้ำแดงให้เจ๊
เอาจะไปไหน
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหน
เดี๋ยวจริง
โอ้ ยาขี้ซิ่งยาขี้ซิ่งรถรถรถ รถมาแล้ว ยาขี้ซิ่งหลาย เข้ามาเข้ามาเร็วเร็ว
เฮ้ยม่วนไม่ได้เลย
เข้ามาเข้ามา